อย่าไปฝึกเลยครับฌาน แต่จงฝึกฌานแทน ฌานที่อาจารย์กล้วยแนะนำว่าอย่าไปฝึกเลยคือ อารมณูปนิชฌาน ฌานที่เพ่งอารมณ์ครับ เช่นการเพ่งจมูก เพ่งท้อง ให้เกิดฌาน ทำไมอาจารย์กล้วยถึงบอกว่าอย่าไปฝึกเลย เพราะว่ากว่าคุณจะได้ฌานเนี่ยกี่ปี 5 ปีจะได้หรือเปล่า แล้วกว่าจะทรงฌานได้อีก คิดว่าชีวิตเนี่ยพอไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เมื่อได้ฌานก็ต้องยกขึ้นสู่วิปัสสนา คือยกขึ้นสู่ลักขณูปนิชฌาน ที่อาจารย์ก็บอกว่าจงฝึกฌาน คือฝึกฌานอันนี้แหละครับ ฌานนี้คือฌานของพระพุทธเจ้านะครับ ลักขณูปนิชฌานคือฌานที่เห็นลักษณ์หรือลักษณะครับ ลักษณะอะไร ก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง ไตรลักษณะนะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา ฌานแบบเพ่งฝึกไม่รู้กี่ปีจะได้ แล้วสุดท้ายก็ต้องยกขึ้นมาสู่ฌานพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง ทำไมไม่ฝึกฌานพระพุทธเจ้าวันนี้เลย แล้วข่าวดีครับ ลักษณูปนิชฌานหรือฌานพระพุทธเจ้า ฝึกวันนี้ได้วันนี้เลยนะครับ เชื่อไหมครับ เชื่อหรือไม่ก็ไม่รู้แหละ จะลองดูไหมล่ะครับ ฝึกวันนี้ได้วันนี้เลย พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมนะครับ ทำใจให้สบายๆ แล้วฝึกตามอาจารย์กล้วยเลย นั่งให้สบายครับ หายใจเข้า หายใจออก สบายๆ นะครับ
ไม่ต้องเพ่งนะครับ
หายใจเข้า หายใจออกสบายๆ ครับ ลักขณูปนิชฌานคือฌานที่เห็นลักษณะ 3 ลักษณะนะครับ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หายใจเข้าออก เห็นไหมครับ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก แสดงว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถจะหายใจเข้าได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ มันก็ต้องมีเข้าแล้วก็มีออก นี่คือความเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจังครับ อ้าวหายใจสบายๆครับ ลักษณะที่มันเป็นอนิจจัง มันเป็นทุกขัง ทุกขังแปลว่ามันทนอยู่ไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพเดิมได้ใช่ไหมครับ อย่างเรานั่งหายใจเราสามารถจะนั่งทนอยู่ในสภาพอย่างนี้ไปตลอดได้หรือไม่ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเมื่อย เดี๋ยวเราต้องขยับ อันนี้ก็คือสภาพที่มันเป็นทุกขังนะครับ ทีนี้ครับทำใจสบายๆนะครับ หายใจลึกๆ ผ่อนคลายปล่อยวางทั้งหมด สังเกตได้ว่าใจไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ อารมณ์โกรธณตอนนี้ไม่มี อารมณ์โลภความอยากได้นู่นนี่ตอนนี้ไม่มี ความหลง หลงไหลในสิ่งต่างๆ ฟุ้งซ่านใจลอยคิดเผลอไปเรื่อยจนลืมสติลืมตัวตอนนี้ ไม่มี สังเกตดูดีๆครับ สภาพที่จิตเกลี้ยงว่างจากความยึดเป็นตัวตนนี่แหละครับ มันไม่มีความรู้สึกเป็นตัวเราเลย มันมีแต่ความที่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลย ว่างๆเฉยๆ นิ่งๆนี่นะครับ แม้กายจะขยับก็ตาม แต่ว่าใจก็ยังว่างนิ่งเฉยอยู่ นี่แหละครับ สภาพที่ไม่ได้ยึดเป็นตัวตนหรือเรียกว่าอนัตตา ธรรมชาติไม่ใช่ตัวตน ครบ3อย่างครับอนิจจังทุกขังอนัตตา อาจารย์กล้วยบอกแล้วว่าฝึกเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เลยครับ อ้าวสังเกตต่อนะครับ หายใจสบายๆผ่อนคลายนะครับ กายสบายใจสงบ ได้ไหมครับ เห็นไหมครับว่าฌานของพระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกง่ายกว่าฌานแบบฤาษีหลายเท่าครับ ฝึกเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เลย แล้วเราจะไปมุ่งฝึกฌานฤาษีหรืออารัมมณูปนิชฌานเพื่ออะไรครับ เสียเวลาเปล่าๆฝึกแบบนี้แหละครับ กายสบายจิตสงบ ความคิดเกิดรู้ พอรู้แล้วปล่อยผ่านมันก็ดับไป เราก็เห็นอนิจจัง เห็นไหมฮะ แล้วเราก็รู้ได้ว่ามันทนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรปรุงแต่งมันก็ทนอยู่ไม่ได้มันก็เป็นทุกขัง เมื่อความคิดดับไป กายสบายจิตสงบ ธรรมชาติเดิมแท้ไม่มีตัวตนนี่ถึงความเป็นอนัตตา เข้าถึงไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาได้เดี๋ยวนี้เลย สุดยอดไหมครับไม่กี่นาทีเองทำได้แล้ว ไหนใครทำได้คอมเมนต์มาบอกอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครฝึกได้จะทราบดีว่าธรรมะแท้ๆนั้นอยู่ทุกที่ทุกเวลา ลักขณูปนิชฌานหรือฌานพระพุทธเจ้านั้น อยู่กับเราได้ตลอดเวลาครับ ไม่ได้จำกัดอยู่กับว่าจะต้องเฉพาะการนั่งสมาธิเท่านั้น เป็นสมาธิที่สามารถจะอยู่กับเราได้ทุกวินาทีครับ ถ้าใครฝึกได้นะครับถ้าใครฝึกได้จนสมาธินี้อยู่กับเราตลอดเวลา เรียกว่าอนันตริกะสมาธิ คือสมาธิที่ไม่ต้องมีการเข้าไม่ต้องมีการออก เป็นสมาธิที่ทรงอยู่กับ จิตของเราตลอดเวลาครับ เราคิดดูสิครับถ้าจิตของเรามีสมาธิอยู่ตลอดเวลาจิตของเราเนี่ยปราศจากกิเลสอยู่ตลอดเวลาความทุกข์จะเกิดได้ไหมครับ หรือถ้ากิเลสเกิดก็รู้ทันรู้ทันเสร็จมันก็ดับไป แบบนี้เห็นหนทางที่จะบรรลุธรรมไหมครับ ถ้าใครยังฝึกไม่ได้นะครับ อาจารย์กล้วยแนะนำให้เข้าคอร์สของอาจารย์กล้วยนะครับ แค่ 2 วันเนี่ย 80% นะครับ ได้อนันตริยสมาธิ คือสมาธิที่เป็นเองได้แทบจะตลอดเวลา และข่าวดีก็คือคอร์สเดือนมกราคือวันที่ 6 ที่ 7 มกราคม 2567 ยังรับได้อีก 20 ท่านนะครับ จัดที่ G Village ลาดพร้าวซอย 18 ค่าอบรมเพียง 1,950 บาท รวมอาหารและเบรกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใครที่ติดขัดเรื่องการเงินก็สามารถจะขอทุนเรียนฟรีได้ 1,500 บาทครับชำระเฉพาะค่าอาหารเพียง 450 บาทเท่านั้น
สนใจสมัครเพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ LINE @cm646 รายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ที่นั่นครับ
และจะรับสมัครถึงเพียงวันที่ 3 มกราคม 2567 เท่านั้นนะครับ